ค่ะ ที่ป้าแมงให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้เป็นฝูงปลาดุกนานะคะ เป็นฝูงปลาดุกนาค่ะ ป้าแมงให้อาหารเขานะคะ เนื่องจากว่าป้าแมงเอาเขามาลงตั้งแต่ปลาข่อนเนาะ ตั้งแต่ข้าวนาปีน้ำแห้งเนาะ เอามาลงตั้งแต่ตัวเล็กๆนะคะ ในสระใหม่ค่ะ ปรับน้ำยังไม่ได้ดีนะคะ ป้าแมงก็ให้อาหารเขาอยู่ เนื่องจากเป็นบ่อเป็นสระขุดใหม่นะคะ ก็เลยต้องให้อาหารเขาด้วยเห็นไหมคะ เขาโตแล้ว เป็นปลาดุกนาปลาดุกอุยนะคะ โตแล้ว หวังว่าตอนฝนตกนะคะ หน้าฝนฝนตกมาเขาจะไม่ออกจากสระนะคะ มีแต่หลายคนเขาพูดนะคะ ลูกชายก็พูดว่า แม่คอยดูนะ ถ้าฝนตกมาเขาจะไม่อยู่ว่างั้น เขาจะไม่อยู่จริงเหรอ เพราะเขาเป็นปลาธรรมชาติว่าอย่างเงี้ย ก็หวังว่าจะอยู่เนาะ คลิปนี้ก็รีวิวปลาดุกนา อัปเดตปลาดุกนาว่าให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ว่าเขาโตขนาดไหนแล้วนะคะ ป้าแมงเอามาลงตั้งแต่เขาตัวเล็กๆนะคะ เป็นปลาดุกนาปลาดุกอุยนะคะ เห็นไหม ไม่ได้ซื้อมาเลี้ยงแต่อย่างใดนะคะ ป้าแมงเอาปลาข่อนนะคะ ปลาน้ำแห้งที่ข้าวนาปีนะคะ ปีที่แล้วค่ะ ป้าแมงก็มันตัวเล็กเนาะ ก็เลยเอามาใส่ เอามาลงใส่บ่อใหม่นะคะ สระขุดใหม่ค่ะ น้ำก็ยังปรับสภาพได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อาหารก็ไม่ค่อยจะมี ป้าแมงก็เลยให้อาหารเขาไปด้วยนะคะ เวลามาให้อาหารปลาค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ